สี่ห่อนะมึงไง
ตู่มึงก็ไปแกล้งมัน เดี๋ยวมันงอนกูก็รำคาญไอ้เชี่ยมันงอนแล้วมันเหมือนคนข้างไข่อะกูเบื่อ แล้วเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีก
ไม่รู้หรอก
นั่นที่นะ
ล็อกกูอยู่ไหนอะ
นี่ไง ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงเอาอะไรใส่กูกินวอเตอร์ไอ้สัตว์
กูบอกแล้วมันจะต้องมีปัญหา แล้วมึงไม่คิดว่าจะเป็นบุคคลท่านอื่นเลยเหรอ ไอ้ตู่ไอ้เหี้ยมึงมันไม่มงคลตั้งแต่ชื่อเล่นแล้ว
มึงทำไมมึงทำ
กูไม่ได้ทำ หัวเราะห่าอะไร
ไอ้เหี้ย มึงทำงี้ไม่ได้
เอ้ย
ผมเปียกไหม ฮะ ผมเป็นไงวะ
โอ้หัวแฉะเลย
มึงทำงี้ไม่ได้
ตัว
ผมเป็นไงบ้างอะ เปียก